สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูล วันนี้เราจะมาสำรวจ Eli Lilly and Company หรือ LLY ค่ะ หนึ่งในบริษัทยายักษ์ใหญ่เลยนะคะ มูลค่าตลาดสูงมาก ๆ ค่ะ
ครับ เป็นบริษัทที่อยู่ในความสนใจของนักลงทุนทั่วโลกจริง ๆ ครับช่วงนี้
ใช่ค่ะ เรามีบทวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับสถานะของ LLY ในตลาดสหรัฐ มาดูกันทั้งภาพรวมธุรกิจผลประกอบการล่าสุดกลยุทธ์ต่าง
รวมถึงความเสี่ยงโอกาสอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ๆ ใช่เลยค่ะ ภารกิจของเราวันนี้คือกลั่นกรองข้อมูลเหล่านี้ให้เห็นภาพชัดๆ ว่าอะไรขับเคลื่อน LLYU อะไรคือความท้าทาย และสถานการณ์จริง ๆ ตอนนี้เป็นยังไง มาเริ่มกันเลยนะคะ
ครับผม
เริ่มที่ข่าวใหญ่ล่าสุดก่อนเลย ผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 2025 ของ LLY เนี่ยถือว่าแข็งแกร่งมากนะคะ รายได้ทั่วโลกโตถึง 38%เลย เป็น 15.56 พันล้านดอลลาร์
โห เยอะมากนะครับ
เยอะกว่าที่คาดกันไว้มากค่ะ แล้วกำไรต่อหุ้นแบบ non-GAAP ก็พุ่งขึ้น 61%
อือหือ
ปัจจัยหลักๆ ก็มาจากยาเบาหวานลดน้ำหนักตัวท็อป Mounjaro กับ Zepbound ค่ะ ยอดขายโตระเบิดเลย
ครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้จริง ๆ ก็คือยาตัวเดียวกัน Tirzepatide
ใช่ค่ะ แต่ว่านะที่น่าสนใจคือถึงตัวเลขจะสวยหรูขนาดนี้ ราคาหุ้น LLY กลับร่วงแรงมากวันประกาศผล
นั่นสิครับ ผมก็แปลกใจเหมือนกันเห็นว่าลงไปเกือบ 13%ช่วงก่อนเปิดตลาดเลยด้วยซ้ำ มันดูขัดๆกันนะ
นั่นสิคะทำไมผลงานดีแต่หุ้นตก ตรงเนี้ยล่ะค่ะที่น่าสนใจมาก
ครับ คือสาเหตุหลักๆ เลยเนี่ยมาจากปฏิกิริยาของตลาดต่อยาตัวใหม่ที่กำลังพัฒนา เป็นยาเม็ดลดน้ำหนักชื่อ Orforglipron
อ๋อ ยาเม็ดตัวนั้น
ครับ ผลทดลองเฟส 3 ล่าสุดเนี่ยพบว่าช่วยลดน้ำหนักได้ประมาณเกือบๆ 12%ใน 72 สัปดาห์ ซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยมันต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้พอสมควรเลย
ต่ำกว่าที่คาด
ครับ แล้วก็น้อยกว่ายาฉีดตัวท็อปของ LLY เองอย่าง Zepbound ที่ทำได้ทั้ง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ชัดเจนเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
คือถ้ามองภาพใหญ่ขึ้น เหตุการณ์นี้มันสะท้อนว่าตลาดให้ความสำคัญกับอนาคตมาก ๆ ครับ ศักยภาพจากยาใหม่ ๆ ใน pipeline เนี่ยสำคัญมาก โดยเฉพาะตลาดลดน้ำหนักที่แข่งกันดุเดือด มูลค่ามหาศาล
เน้นอนาคตมากกว่าปัจจุบันว่างั้นเถอะค่ะ
ประมาณนั้นเลยครับ ผลงานปัจจุบันดีมากก็จริง แต่อาจจะไม่พอถ้าความหวังกับยาในอนาคตมันสะดุดลงนิดหน่อย ตลาดก็อาจจะตอบสนองแบบนี้ได้
อืม เข้าใจได้ค่ะ แล้วปัจจุบันตัวขับเคลื่อนหลักๆ ก็คือ Mounjaro กับ Zepbound สองตัวนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ Mounjaro สำหรับเบาหวาน Zepbound สำหรับลดน้ำหนัก ตัวเดียวกันเลย Tirzepatide
ค่ะ อย่างที่บอกไป Mounjaro โต 68%ทั่วโลก Zepbound นี่พุ่ง 172%ในสหรัฐแค่ไตรมาสล่าสุดเอง
ครับ แล้วเพื่อรองรับความต้องการมหาศาลขนาดนี้ LLY เขากำลังทุ่มเงินลงทุนครั้งใหญ่เลยนะ มากกว่า 50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐตั้งแต่ปี 2020
โห เยอะมาก
ครับ เพื่อขยายกำลังการผลิตในสหรัฐโดยเฉพาะสร้างโรงงานใหม่ 4 แห่งสำหรับยา tirzepatide โดยเฉพาะเลย แสดงว่าเขามุ่งมั่นจะเป็นผู้นำตลาดนี้จริง
แต่การพึ่งยาแค่ไม่กี่ตัวแบบนี้มันก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะคะ
ๆ แน่นอนครับมีความเสี่ยงอยู่แล้ว
ไหนจากการแข่งขันที่ดุเดือดมากจาก Novo Nordisk ที่มียาคล้ายๆกัน ไหนจะเรื่องสิทธิบัตรที่จะหมดอายุในอนาคต แรงกดดันเรื่องราคาอีก
ครับ นอกจากนั้นยังมีความท้าทายเรื่องการผลิตด้วยนะ แม้จะลงทุนเยอะ แต่ก็เคยมีประเด็นเรื่องการควบคุมคุณภาพที่โรงงานแห่งหนึ่งในนิวเจอร์ซีย์ที่FDA เคยให้ข้อสังเกตไว้หลายครั้ง
อ๋อ โรงงานที่กำลังจะขายทิ้งไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนั้นแหละครับ ก็เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดู ว่าการขยายกำลังการผลิตเยอะๆ แบบเนี้ยจะรักษามาตรฐานได้สม่ำเสมอแค่ไหน
ค่ะ ถึงแม้จะมีความผันผวนล่าสุดเนี่ย แต่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ประมาณ 83%ก็ยังแนะนำซื้อหุ้น LLY อยู่นะคะ
ครับเขาก็มองไปที่ระยะยาว ศักยภาพจากยาใน pipeline ที่ยังมีอีกหลายตัว แล้วก็ความเป็นผู้นำตลาดตอนนี้
แต่ก็มีเสียงเตือนเรื่องความเสี่ยงต่างๆ ที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ด้วย
ใช่ครับ ทั้งเรื่องสิทธิบัตรหมดอายุ แรงกดดันราคา ยาใน pipeline อาจจะไม่สำเร็จตามคาดเหมือน orforglipron ล่าสุด หรือปัญหาการผลิตที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีก
ก็เป็นคำถามสำคัญเลยนะคะว่า Eli Lilly จะบริหารความเสี่ยงพวกนี้ไปพร้อมๆ กับการสร้างการเติบโตได้ยังไง
ครับ นั่นคือโจทย์ใหญ่เลย
สรุปแล้วจากข้อมูลที่เราดูกันมาภาพรวม Eli Lilly ตอนนี้ก็ยังดูเป็นบวกนะคะ จากผลงานแล้วก็ความเป็นผู้นำตลาด
ครับ
แต่การมองไปข้างหน้าเนี่ยต้องพิจารณามากกว่าแค่ตัวเลขปัจจุบัน ความสำเร็จของยาใหม่ๆ ในอนาคตสำคัญมาก แล้วก็ความสามารถในการรับมือกับความท้าทายต่างๆ ทั้งการแข่งขัน การผลิต ราคาพวกนี้จะเป็นตัวชี้วัดสำคัญจริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ ก่อนจะจบกันผมมีประเด็นทิ้งท้ายให้คิดต่อนิดนึงนะครับ
เชิญเลยค่ะ
คือในขณะที่ตลาดอาจจะมองว่าประสิทธิภาพสูงสุดของยาฉีดลดน้ำหนักเนี่ยสำคัญที่สุด แต่ความสะดวกสบายของการกินยาเม็ดอย่าง orforglipron เนี่ย ถึงแม้ประสิทธิภาพอาจจะรองลงมา
อือหือ
มันจะสามารถเจาะตลาดกลุ่มคนที่ให้ความสำคัญกับความง่าย หรือยอมรับผลที่น้อยลงหน่อย เพื่อแลกกับความสะดวกสบายได้มากน้อยแค่ไหน
น่าคิดนะคะ
ครับ นี่เป็นคำถามที่คำตอบของมันเนี่ยอาจจะเปลี่ยนทิศทางตลาดในอนาคตได้เลยนะครับ ต้องติดตามกันต่อไปครับ